วัดคนใจแม่ได้ไม่กินแล้ว นวดออกได้อะไร ปิดจิตแล้ว ก็เลย อีเมานั่นไม่เมา แล้วนี่กินเหล้าโกรหรือเปล่า ว่าเดี๋ยวกูไปยิงจริงอ่ะเหรอ ถ้าไม่ติงได้ เมียกับโจดีเจอแก่ตายอง หัวโตอันไม่จำเก็บหรอกเปล่าว่ามันจอมดู มึงไปแล้วตนุบานกูอย่าปอม มันต่ำตึกมาต้านแล้ว ป้ากูมาตึงลงรถไม่จะกูจำได้ บ้านกูแต่แรกนั่งกามุงจากกวากมาไปไอ้โตมันจอมกว่าป้ามันจี้ซ้อเลย จี้ซ้อร้อยจี้ซ้อที่แก๊กไปปักรังไปปักกันรีจอดอ๋อ แม่มจี้ซ้อ เออนะ กว่าป้าเนี่ยมันซ้อมอย่างดีเลยบ้านกูไปแล้ว แล้วเตี้ยไม่โตได้กับเมียกูกว่าป้าว่าก็ตกเบอร์ปันเลือบาท เมียกูไอ้โตมันซ้อมกว่าป้ามันในใจเจือนมาต้านนะเหลือด เราปากแดงเปรบเราไปเล่น เมียมึง ว่าไปซื้อรถเครื่องไว้กูกันแล้ว กูเก้ไม่เคยได้กูป้าไปเปลี่ยนยนต์แบบอย่างคราดกูเก้ไม่ได้นี่มือปลาเนี่ย ไอ้โตเจ๊ไอ้ ตกเบอร์ไอ้โตพอได้เมียมึง พอกูมาตึงกูมาตั้นกันกว่าน้องตัวนะนี่ก็โยกันแล้วก็โยกันตั้งปีไม่ใจเอาเปรียบ ก็โอ้เมียกูติดเดอยู่เซ่เส้นเซ่เบิ้ลไอ้โตป้อนให้แล้ว โตนั่น ให้มึง ตัวตัดปัดลมไปแล้วเต็มบ้านหมดแล้วห้องโลกูตัวตัดห้องเครื่องห้องเครื่องห้องเครื่อง แลกกันนี่ไต ไอ้โตจะไง ไป ตกเบอร์นะ ตกแต่เลยเจ้าว่าไอ้เจ้าพอแต่ว่าตกร่ำตวน ตกปั่นเจ็ด ปั่นเจ็ดเจอ แต่เตะเล็กลอยเราลอยเป็นเบิร์ด แล้วนู่นเจอเตะไว้กูปลูกบังกุดยี่ที่ปลายเรา ไอ้โตนั่น ตกเบอร์พอได้กับเมียกู เจ็ดแม่ต้องงั้นมาเจอมั้งไม่เบอร์ เราแต่นอนกว่าป้ามากวันไร ไม่รู้แต่ว่าคนเกณฑ์มันเมียกูแล้วจมวันจริงกับน้องตัวอันน่ะเลือด กูมาตึงก็นอนเพราะว่าออกกันอยู่กูก็กูจะกูยุ่ง มาตึงกูปนไปบ่ออาบน้ำกูมาตึงโต๊ะกดข้าวมาตึงตังแล้วกับข้าวอย่ามันตั้มกินดีฮะเลือด ไอ้โตนั่น ตั้มกับข้าวกว่าป้าได้เลือดเฉือไม่เลือเลย มันอบหมูขี้ปลา หมูนั่นอมอบตรวจใจตัวระเดียนนู่นในวัดสุดยอดเลยกูไม่เคยได้กินเลยกับข้าวปะนั้น อาหารมาตั้นปีกว่าบ้าน ดวงนี่กว่าป้ามัน ต่ำปรู้ไม่รู้มัน แม่มปังก้อยตั้มกับมันนั่นเองดวง แต่มันกูติดใจจริงกว่าป้า กูรักกว่าป้าม่อม รัก กูติดใจจริงไอ้ตัวนั้นน่ะเหลือด เรียกแต่ว่าเมียมึงไม่เอาเร็วให้เมียกูนะไอ้ตัวนั้นนะ แต่ไม่รู้แต่ว่าลูกก็รักกันนี่ตายโอ้งก็เลิกเพื่อเรา ก็ร้องเนี่ย เดี๋ยวเราควรลุดเดก่อนเลย เนี่ยจังหวะมันลบไปเมืองแล้วมันนี่ จงเบียร์มาให้กูรักเต้น ใช่มันให้กูดาวรถกระบะ ทีนี้กูขับรถมันลงทุนค่ายก็ง่าย ไอ้โต้นั่น เจ็ดแม่ยิ่งไอ้ตองว่า ใช่ให้เมียกูได้กับไอ้ตัวนั้นนะจังนะ กูไม่รุดเดที่เด้ ได้เลยมึงนั้น แม่ยัดก้นอุบาทเนี่ยตองนั้น เบอร์ไรวะเต็มได้วะ ข้าเบอร์ไอ้ตองอันนี้ ไอ้โตไปยัดแม่แล้วมันใจไม่เจอวะ กินเหล้าไอ้เมาหาเลือดไปยิงไอ้ตองวันนี้หาเลือดไปนี่ มันแหละใจก่อนกินเหล้า เห็นไว้ไปกับ